ปลาหรือต่อ โอ้ยอาจจะเลื่อนนี่แหละ <laughs> ลม <laughs> โดนเฉยอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่โตไม่โต โอ้ สูบสูบ โอ้เบ็ดเบ็ดเบ็ด โอ้ลม แรงดีจริงๆ นี่ครับ ขึ้นจิบข้างตอเมื่อกี้ครับ รุ่นเลย สูบครับ กระดี่ King Frog Giant Vibration ครับ ขึ้นให้เห็นก็เสร็จเรียบร้อยเลย โอ้ลม อยู่ตามต่อเนี่ยตับตับ โอ้ลม ลมพัด ลมพัดลมพัดลมพี ใส่ โอ้โหเข้าต่อ อยู่เว้ยอยู่เว้ย โอ้ยหลุดแล้วมั้ง โอ้ลมก็พัด อยู่ไหม ยังอยู่อยู่ โอ้หลุด ตามมากัดเลย ใส่ดีใส่ดี แต้มสองแต้มที่สอง เต็มปาก เต็มปาก ต่อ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  ลมพัดอีกนะ โอ้ จะหลุดจะหลุดจะหลุด ยกก่อนดีกว่า หมดแล้วหมดแล้ว นี่ครับ King Frog Giant Vibration สีเขียวครับ โดนอีกแล้วนี่ใสสวย โผล่มาข้างๆตอครับตามมากัดเลย